สวัสดีครับเพื่อนๆ เลขเด็ดพ่อปู่แม่ย่านะครับ เข้า 2 ตัวบนนะครับ ที่ผมไปเขย่าขอเลขเด็ดมานะครับ นี่นะครับเลขที่ออกคือ 935 นะครับ และเลขที่ผมเขย่าได้คือ 513 นะครับ ซึ่งมีคนนะครับนำไปตัดเล่น 35 นะครับ ตัดเล่น 2 ตัวนะครับ ก็รวยรับทรัพย์นะครับ ซึ่งผมก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ กับเลขพ่อปู่แม่ย่าที่ท่านนั้นนำไปตัดเล่น 2 ตัวนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับที่ท่านนั้นถูกรางวัลนะครับ ซึ่งงวดหน้าเราก็จะตามมาให้ท่านอีกนะครับ และก็รอชมว่าผมจะได้เลขอะไรมาแบ่งกับเพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ซึ่งคลิปที่ผมลงนั้นก็ไปชมย้อนหลังกันได้นะครับ ในช่องคนอินดี้ 2021 นะครับ ว่าผมได้เขย่ามาจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งเลขที่ผมนำมาให้นั้นออกจริงหรือเปล่านะครับ เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ไปชมย้อนหลังกันได้นะครับ อย่างไรก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของผมคนอินดี้ 2021 นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ